ดัดแหนบดีแม็กตัวเตี้ยจัดให้ค่ะกระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วค่ะวันนี้มาส่งงาน Isuzu D-Max คันนี้ค่ะลูกค้าเข้ามาต้องการจะโหลดเพิ่มจ้าหลังจากที่ใส่กล่องโหลดมาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการดัดแหนบค่ะเพื่อทำการโหลดเพิ่มเนอะมาถึงก็ไม่ใช่ปัญหาจ้าช่างวัดระยะคุยลูกค้าเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นแม่แรงเลยค่ะถอดล้อออกถอดโช้คถอดแหนบออกมาเลยจ้าตายไปก่อนแล้วตายเสร็จก่อนช่างไม่รออาตามตูดมาเลยคุณขาแดดร้อนมากต้องทำงานด้วยความรวดเร็วโอเคมาถึงวัดระยะแล้วก็เอาแผ่นรับน้ำหนักออกจ้าทั้งสองตับเลยต้องวัดระยะก่อนเอาแผ่นรับน้ำหนักออกหลังจากนั้นประกอบคืนแล้วก็วัดระยะอีกรอบนึงหลังจากเอาแผ่นออกเรียบร้อยแล้วเพื่อความชัวร์ความมั่นใจจากนั้นค่ะเอาขึ้นไปกดดัดกันเลยค่ะทุกคนค่ะนี่จ้ะช่างกดทีมากแหนบจะดัดเท่ากันทั้งสองตับค่ะไม่มีดัดเผื่อดัดเกินแล้วก็วัดระยะทุกรอบที่กดดัดเนาะนี่จ้ะเอาตับที่หนึ่งได้หรือยังคะช่างยกไปสองรอบแล้วยกไปสามรอบแล้วยังไม่ได้เลยจ้า เอาได้หรือยังเอาเกินไปนิดนึงไม่ได้ค่ะสำหรับที่ร้านต้องดัดเท่ากันเกินไม่ได้เลยจ้ะช่างไม่ยอมจ้ายกอยู่นั่นแหละค่ะยกกดดัดกันอยู่นั่นจนกว่าจะได้เนาะร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสายสามติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์นะคะเอาได้หรือยังคะซ้ายขวาซ้ายสองตับเท่ากันหรือยังช่างอ่ะได้เรียบร้อยแล้วมาทำการประกอบแผ่นรับน้ำหนักเข้าไปเลยจ้าทั้งสองตับเลยเหมือนเดิมค่ะหลังจากนั้นค่ะวัดระยะเหมือนเดิมว่าหลังประกอบไปแล้วได้ระยะตรงตามที่กะประเมินไว้ไหมได้เรียบร้อยแล้วยกมาใส่ที่รถกันดีกว่าทุกคนค่ะโอ้โหดูแดดแดดนี่แบบว่าเหมือนสติกเกอร์หลังรถลูกค้าเลยนะของแท้ <laughs> ร้อนมากทุกคนค่ะโอ้โหตอนนี้ช่วงนี้ร้อนมากแล้วก็เปลี่ยนลูกยางกันกระแทกด้วยจ้าใส่ตัวใหม่เป็นของตัวโหลดเตี้ยสำหรับสำหรับรถโหลดเตี้ยโดยเฉพาะเลยเพื่อให้เหลือช่วงเด้งเพิ่มมากขึ้นจ้าโอเคนี่เราก็แอบดูช่างทำงานไปก่อนนะเพราะว่าฝั่งไต่มันดูไม่ได้แดดมันร้อนค่ะมันทำให้กล้องน็อกนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาต้องเราเข้าร่มก่อนเนาะแล้วก็ดูบรรยากาศช่างทำงานไปเลยจ้านี่จ้าช่างเสร็จเรียบร้อยแล้วทำการอัดด้วยบล็อกลมที่แป้นแหนบให้แน่นๆเลยจ้าเรียบร้อยแล้วใส่โช้คแล้วก็เอาล้อมาใส่ที่รถเลยค่ะเราก็จะทำงานเหมือนกันค่ะทั้งสองฝั่งเลยเนาะโอเคเสร็จเรียบร้อยค่ะน็อตด้วยมืออัดด้วยบล็อกลมให้แน่นๆเรียบร้อยแล้วค่ะช่างขึ้นแม่แรงจ้าเดี๋ยวเราจะทำการเอาสามขาออกเดี๋ยวจะเดี๋ยวเราจะได้เห็นเลยว่ารถจะออกมาทรงประมาณไหนนะโอเคลงเลยจ้า อ้าวเรียบร้อยแล้วค่ะทรงประมาณนี้เลยเมื่อสักครู่นี้มาโด่งๆเลยตอนนี้ก็เตี้ยลงมาหน่อยแล้วอะยมๆให้เรียบร้อยเลยค่ะช่างแล้วก็วัดระยะเช็คดูตรวจดูงานหลังจากนั้นค่ะวัดปอนแล้วก็ส่งงานลูกค้าได้เลยจ้ามาดูเต็มๆลำทรงก็จะประมาณนี้เลยลูกค้าหน้าบานยิ้มกลับบ้านได้เราก็สบายใจรับเงินแล้วก็เดินทางปลอดภัยค่ะขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านสตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสายสามติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์ปลายทางกับช่างสองคนนะคะที่ร้านเราไม่มีลูกน้องจ้าเดินทางปลอดภัยค่ะขอบพระคุณค่ะ